ผู้หญิงบางคนนะถ้าเกิดเข้าใจกลไกดีๆนะจะควบคุมผู้ชายผ่านอารมณ์ทางเพศแต่ผู้หญิงหลายคนไม่รู้เลยไม่สามารถควบคุมผู้ชายได้ไปควบคุมด้วยการด่าการบ่นควบคุมไม่ได้นะอย่าทำ ผู้ชายที่มีความ toxic สูงก็คือเป็นคนที่อารมณ์ทางเพศไม่ถูกปลดปล่อยก็จะงี่เง่าขี้บ่นโวยวายเอาแต่ใจตัวเองหรืออะไรก็ตามบางคนนะเป็นหนักจนนอนไม่หลับไม่มีสมาธิในการทำงานอะไรเพราะมันล้นนึกภาพว่ามันล้นจะระเบิดเลยคนที่แบบไปฆ่าคนไปทำเรื่องไม่ดีพวกนี้อารมณ์ทางเพศจะล้นมากแล้วก็จะถูกชักจูงง่ายสมมติว่าอารมณ์ทางเพศมันล้นภรรยาที่บ้านไม่ให้เรื่องบนเตียงแล้วมีผู้หญิงมาพูดดีด้วยผู้หญิงคนนั้นเอาใจไปเลยเพราะนั้นจะถูกชักจูงง่ายแล้วจึงเห็นประวัติศาสตร์ที่แบบชาติล่มสลายอะไรแบบเนี้ยจะมีเรื่องนี้เกี่ยวข้องผู้ชายเราอ่ะมันเหมือนจะถูกชักจูงด้วยอารมณ์ทางเพศผู้หญิงบางคนนะถ้าเกิดเข้าใจกลไกดีๆนะจะควบคุมผู้ชายผ่านอารมณ์ทางเพศแต่ผู้หญิงหลายคนไม่รู้เลยไม่สามารถควบคุมผู้ชายได้ไปควบคุมด้วยการด่าการบ่นควบคุมไม่ได้นะอย่าทำยิ่งทำยิ่งทำให้เขาหนีเพราะฉะนั้นอารมณ์ทางเพศของผู้ชายก็เป็นจุดอ่อนเก่งแค่ไหนถูกชักจูงง่ายมีเงินเต็มกระเป๋าเนี่ยถ้าผู้หญิงเข้าใจกลไกนะดูดเงินหมดเกลี้ยงเลยนะผมบอกให้นี่คือจุดอ่อนผู้ชายเพราะฉะนั้นถ้าภรรยารู้เวลาจะควบคุมผู้ชายได้แต่จุดแข็งคือจะไปรบกับผู้ชายเก่งนักแต่จะอ่อนแอกับผู้หญิงมากเลยผู้ชายที่มีอารมณ์ทางเพศเยอะๆเนี่ยจะอ่อนแอกับผู้หญิงที่มีแรงดึงดูดทางเพศสูงเราจึงเห็นแบบว่าผู้หญิงสวยๆหุ่นดีหรืออะไรก็ตามปากหวานหรืออะไรก็จะครองใจผู้ชายแพ้ทางมากผู้ชายกู้โลกเก่งแค่ไหนเอาชนะแค่ไหนตายด้วยอารมณ์ทางเพศทั้งนั้นแพ้ผู้หญิงที่มีเสน่ห์เย้ายวนเรื่องทางเพศดีๆแพ้เลยแพ้ทางมากเพราะนั้นภรรยาถ้าเกิดดูแลเรื่องนี้ดีผู้ชายจะไม่หลงทางจำเป็นมากๆ